ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจูนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ วันนี้นะครับผมมีที่ดินแปลงใหญ่มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตัวตำบลเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ จำนวนเนื้อที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีจำนวนเนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบแปดไร่สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงใหญ่แปลงนี้นะครับก็จะห่างจากถนนลาดยางอ่า ประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับท่านผู้ชมที่ผมขีดเส้นเหลืองไว้ให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ รูปลักษณะแปลงที่ดินจะได้ประมาณนี้นะครับ ที่แปลงที่ดินของเรานะครับก็คือจะมีทางสาธารณะผ่านหน้าแปลงตลอดแนวนะครับผมดูตามรูปโฉนดนี้ได้เลยนะครับ แปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีห่างจากตัวอำเภอเนินขามอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะห่างจากตัวอำเภอหันคานะครับอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครก็จะมีระยะทางห่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับและนี่ก็คือภาพฝั่งทางด้านหลังแปลงที่ดินนะครับรูปลักษณะจะได้ประมาณนี้นะครับ เส้นสีเหลืองนี่ก็คือทางสาธารณประโยชน์ที่ไปเชื่อมต่อถนนลาดยางนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมก็จะมีทั้งไฟฟ้าประปานะครับผมผ่าน ถนนลาดยางมานะครับผม แล้วก็แปลงที่ดินของเราก็จะห่างจากถนนลาดยางอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าไม่ไกลสำหรับที่ดินราคาถูกนะครับ โฉนดที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือทางเจ้าของ ได้เสนอขายไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เป็นที่ดินแปลงใหญ่ที่เหมาะสำหรับ ปลูกป่านะครับผมปลูกต้นไม้หรือว่า จะทำการเกษตรหรือจะซื้อปล่อยไว้ให้เช่าตรงนี้ก็คุ้มนะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือในฝั่งทางด้านข้างๆนะครับปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือทางเจ้าของนะครับก็ปล่อยให้เขาเช่านะครับผมก็คือเช่าปลูกข้าวปลูกมัน ปลูกอ้อยนะครับตรงนี้สามารถทำพืชการเกษตรได้ทุกชนิดนะครับ จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับผมมองดูน่าจะเหมาะที่จะปลูกต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยครับน่าจะเหมาะมากเลยนะครับ หรือตรงนี้นะครับก็สามารถขุดเป็นโคกหนองนาได้นะครับตรงนี้ ระบบน้ำดีนะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือรูปแปลงที่ดินนะครับผมในด้านข้างนะครับว่าโฉม รูปแปลงที่ดินจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับผมที่จะใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นปลูกป่านะครับผมปลูกต้นมงต้นไม้ทำการเกษตรนะครับหรือจะซื้อปล่อยไว้ให้เขาเช่านะครับผมซื้อเป็นมรดกไว้ให้ลูกหลานก็ได้นะครับเนื่องจากที่ดินเป็นที่ดินราคาถูกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่นำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ระยะขอบเขตแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะลงไปดู หน้าแปลงกันในฝั่งทางด้านล่างอีกทีนะครับผม ว่ามันเป็นเช่นไรนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือสภาพหน้าแปลงของเรานะครับ ลักษณะดินของแปลงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับผม โฉนดแปลงใหญ่แปลงนี้นะครับก็จำนวนเนื้อที่ สี่สิบแปด ไร่ สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ตัวตำบลเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นเอกสารใบเดียวนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็เหมาะที่จะซื้อ อ่าไว้ปลูก ต้นไม้หรือว่าทำการเกษตรหรือซื้อปล่อยไว้ให้เช่านะครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีคนเช่านะครับ ลักษณะพื้นที่ของเรานะครับท่านผู้ชมในส่วนหนึ่งก็จะทำนาไว้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะพืชทำพืชการเกษตรไว้ก็คือพวกทำมันสำปะหลังทำอ้อยอย่างเงี้ยครับก็จะทำกันไว้แบบนี้นะฮะ ทางตรงนี้ไม่ใช่เป็นทางสาธารณะนะครับทางสาธารณะของเราจะอยู่ตรงเส้นในมุมฝั่งนู้นนะครับผมตลอดแนวของแปลงที่ดินเลย ตรงนี้จะเป็นทางสาธารณะ อ่าตรงนี้เปิดไว้เพื่อเป็นการเอาพืชการเกษตรออกไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับ แต่ที่ดินของเรามีทางสาธารณะเข้าออกนะครับห่างจากไฟฟ้าประปาเพียงห้าร้อยเมตร เองนะครับผม ถือว่าเป็นที่ดินที่เหมาะแก่ อ่าไว้ปลูกป่านะครับผมแล้วก็ทำพืชทำเกษตรนะครับ หรือจะซื้อเป็นมรดกไว้ให้กับลูกหลานนะครับในภายภาคหน้านะครับเพราะที่ดินตรงนี้นะครับก็ราคาสามารถจับต้องได้เลยนะครับผม เรื่องราคานะครับท่านผู้ชมราคาตรงนี้ทางเจ้าของได้เสนอขายไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับผม ถือว่าถูกมากๆนะครับโฉนดใบเดียวนะครับผม แล้วก็ไม่ห่างจากไฟฟ้าประปามากเท่าไหร่นะครับผมสามารถต่อเข้าถึงได้ ตรงนี้นี่ก็สามารถขุดเป็นระบบโคกหนองนาได้นะครับตรงนี้ระบบน้ำดีมากๆเลยนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ราคาก็ถูกนะครับแล้วก็เป็นแปลงใหญ่ด้วย สนใจก็ลงมาดูพื้นที่จริงกันนะครับผมส่วนเรื่องราคาถ้าท่านผู้ชมอยากต่อรองก็สามารถมาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับผม และนี่ก็คือภาพรวมๆหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับผม เพราะว่าเราก็ได้ดูจากภาพมุมสูงไปหมดแล้วนะครับลักษณะของแปลงที่ดินจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินใน เนื้อที่ประมาณนี้นะครับผมเกือบห้าสิบไร่นะครับ อ่าแล้วก็เป็นโฉนดใบเดียวนะครับผม ตรงนี้ ที่สำคัญเลยตรงนี้อ่าราคาถูกนะครับ อ่าสนใจก็มาดูพื้นที่จริงกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ขอจากท่านผู้ชมไปได้เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีนะครับผม